ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็วันนี้ฝนตก ฟ้าลงฝนตกเนาะ ไปไฮ่ไปนาก็อย่าลืมนะครับ ขี่รถทัวร์ไปไฮ่ไปนา ว้าย ขี่รถทัวร์จังได๋ไปนา ไปนาได้ปลาได้เบ็ดได้มองเนาะ
เป็นผู้น้อยปัน
ก็เป็นคู่เป็นคันก็ โอ้ย เป็นคู่เป็นคัน เฮาก็ได้ปลาได้ปูมาปิ้งมาย่างเนาะครับเนาะ กินคาเกลือแซ่บๆ โอ้ย อ่อนซ้อนนำนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ได้ปลา น้ำล้นห้วยล้นลีเนาะ ได้ปลามาปิ้งนะครับ ใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือแซ่บๆ เนาะ ก็อย่าลืมอันเมสซี่นะครับ อ้าว อย่าลืมหยังเมสซี่บาดนี้ จะกล้องอิหยังมากวนเนาะ สิเว้าเป็นการเป็นงานลงคลิป
โอ้ เว้าไปเต็มเนาะ เกี่ยวกันดี
กวนอีหลีเลยพี่น้อง กวนอีหลี บ่ได้เรื่องได้ราวดอกมื้อนี้นะครับ เอา กะส่ำนี้นะครับ